แล้วในส่วนของพวกห้องอาหารนะฮะ
ครับ ก็ ปกติแล้วเนี่ยนะครับจะมีสองส่วนสอง part
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีส่วนที่เราต้องจอง
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีส่วนที่แบบเป็นเขาเรียกว่าฟรีรับเข้าไปรับประทานฟรีเลยกับ
อ๋อฟรีอยู่แล้วที่แถมมากับ
อืม
อยู่แล้วที่มันเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ
ในแพ็กเกจเรา
ค่ะ
หรือบางคนแบบเอ๊ะบางทีแบบในเรือนั้นๆอาจจะมีแบบเป็นห้องอาหารของเชฟพิเศษขึ้นมา
ครับ อืม
หรือว่าเป็นร้านดังๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเอ๊ะคุ้นชื่ออะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะต้อง
อ๋อ
อืม
ทำการจองและนั้นเราจะต้องเขาเรียกว่าจ่
อ๋อมี
จ่าย
าย
ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เพิ่ม
extra ไป
อ๋อโอเค
โอเค
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราปกติเราไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องอาหารการกินทานปกติที่ทางเรือจัดสรรให้ได้เขามีในแพ็กเกจเขาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เขาก็มีห้องเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ซึ่งก็ดีมากอยู่แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะแบบถ้าอยากจะแบบเป็นมื้อพิเศษนะครับเป็นช่วง
ใช่ไหม อืมค่ะ พิเศษ
อ๋อ
anniversary อะไรเงี้ยอยากจะจ
อ่า
ค่ะ
องแบบมุมพิเศษส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนในส่วนปกติแล้ว
อืม
เขาเรียกว่ามื้อค่ำของทุกๆวันเนี่ยเขาจะมีจอง
ค่ะ
คือเขาบุ๊กให้เรา
ในชื่อของเราอยู่แล้ว book ให้เราเลย
อืม
book รอบเวลาให้
อ๋อ
เวลาเดิม
เราอยู่แล้วใช่ใช่
โต๊ะเดิมด้วยไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมค่ะ
คุณท็อปครับอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมมาทานอาหารไม่ทันตาม
ครับผม
schedule ที่วางเอาไว้เนี่ย
อืม
ผมจะต้องหาทางออกยังไงครับเกิดผมหิวอ่ะแต่มาไม่ทัน
บางทีเผลอหลับยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่เออนะครับก็ต้องบอกว่าเราจะต้องเสียสิทธิ์ตรงนั้นไป
ใช
อืม
อ๋อ
นะครับเพราะเขาก็จะมีสล็อตเวลาของเขาอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีคนต่อ
ค่ะ
อ๋อ
จากเราแต่ว่าไม่ต้องห่วงเราจะมีห้องอาหารเขาเรียกห้องอาหารบุฟเฟ่รองรับอยู่เราก็ไปทานตรง
อืม อ๋อ
อ๋อ
นั้นแทนแค่นั้นเองครับ
อ๋อเลยมี
ค่ะ
นะครับ
บุฟเฟ่คอยช่วยชีวิตเราอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหนูหิวอะค่ะตอนกลางคืน24ชั่วโมงนี่คือเราสามารถลงมาทานอาหารข้างล่างได้ไหมคะ
ใช่ โอ้เป็นคนทานได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนะทานแสดงว่าทานเก่งนะครับไม่ต้องกังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็คือจะมีแบบ
ใช่ค่ะ
station ให้นะครับก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น จุดที่เราสามารถที่จะไปทานอะไรก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือมันจะเป็นแบบพวก quick bite อะพวก finger food
ฮะฮะ
อ๋อ
อ๋อแซน
อะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
แซนด์วิชอะไรงี้
แซนด์วิชแบบชากาแฟอะไรต่าง
อ๋อเหมือนผมเคยเห็นในวิดีโอที่เขาเป็นเหมือน
อืมคุกกี้เออเออใช่
ๆใช่ใช่
แบบทางเดินใช่ไหมแล้วมี
พี่เคยเห็น
ใช่ใช่
คาเฟ่อยู่ข้างๆใช่ไหมฮะ
ตั้งไว้เลยคือเมื่อไหร่บางทีแบบเราไปเหนื่อยๆมาทำกิจกรรมอะไรมาอ๋ออยากจะอะไรสักหน่อยก็ลองท้องได้ครับ24
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ชั่วโมงนี้24ชั่วโมงก็คืออยู่ทั้งนี้เลยส่วนบุฟเฟ่เนี่ย
โอเคค่ะ หนูรอดตายแล้วเนี่ย
ใช่ส่วนบุฟเฟ่ต์จริงๆแล้วก็คือแบบเกือบจะ24ชั่วโมงเลยนะคะแต่เขาจะมีช่วงเวลาเบรกนิดหน่อยในการเปลี่ยน station แบบสมมติจากเปลี่ยนจากอาหารเช้ามาเป็นอาหารกลางวันกลางวันมาเป็นเย็นอะไรเงี้ยเขาจะ
อ๋อ อืมค่ะ
อ๋อ
มีช่วง gap ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบบโอ้โหแทบจะแบบว่าเชื่อมต่อกันโดยที่เราไม่รู้สึกแบบเอ้ยว่ามันขาดหายไปเลย
อืมอืมเปลี่ยนลายอาหารเฉยๆอ๋ออย่างน้อยก็อิ่มท้องแน่นอน
เพราะยังเราก็ยังไม่หิว
อิ่ม
ไม่
นะตอนนั้น
ท้องแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยใช่
ต้องห่วงว่าจะอด
โอเค
ใช่ใช่
อ๋อ